สวัสดีค่ะ มาต่อกันค่ะ นี่ เอ๋มาในแปลงดอกไม้แล้วนะคะ นี่ดูนะคะ สวยมากเลย ฝั่งนู้นพริกนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะป้า ป้าแกดูพริกอยู่ คุณสานี่ ดูนะคะ เอ๋ให้ดู เดี๋ยวเอ่อ ถ่ายแป๊บๆนะคะ เดี๋ยวจะ เอ๋จะไอ้นี่ต่อให้จนจบวะ นี่นะคะ แตง โอ้ มีแตงไทยด้วย
Det er basilikum.
ยะ เอ่อเอ่อจิมมี่คือเปล่า วะอีทุทุโอวะเออทุเดวะ
Ja.
เดี๋ยวฮะอินเยมนู อีไทยแลนด์ฮะเฮีย
Spaghetti squash.
เนาะ
Ja, ja.
ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะลูกตัวอ่าโทเมตา
Hvad koster den?
มาแล้วมาแล้วกิ๊กกิ๊ก
Den koster nok halvtreds. Tror du ikke?
Nej, øh, øh, niogfyrre.
niogfyrre.
Ja.
Det er sorte tomater.
Ja.
Ej, hvor er den flot.
Ja. Måske du kan se. ดูสิ มาตรงนี้แล้ว นี่แผนกมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเอโดนดูยาวๆก่อนนะคะ นู่นแตงกวาอยู่ตรงกลางนะคะ เอดูดูเป็นร่องดูนะคะ เขาทำเป็นร่องให้ดู เออาจจะถือกล้องแกว่งไปหน่อยนะคะ เพราะมีคนเยอะอยู่ในนี้ แล้วก็จะให้ดูไอ้นี่ นี่พวก ผักทั้งหลายดูสิ นี่น่าจะเป็นต้นโหระพาดูติตายแล้วเนี่ย เนี่ยโหระพา นี่โหระพาฝรั่ง แล้วก็นี่พริกหยวก พริกหวานนะคะ พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ดูสิต้นนิดเดียวร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเก้า ดูมะนาว บ้านเรามะนาวเหลืองใหญ่ ที่นี่เขาเรียกซีโทล นี่นะคะนู่นเขาเดินอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเอแอบไปนี่ก่อน นี่เอซื้อไอ้นี่ไปสองอันละ ซื้ออะไรนะ ซื้อไอ้นี่นะคะ ต้นผักไผ่ ผักแพ้ว นี่ เอจะพาไปดู ดอกไม้มันจะมีดอกไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่บ้านเอที่เยอะเลยที่สุราษฎร์ จะดูต้นไอ้นี่ ต้นไอ้นี่ขายดีมากเลย โอ้ยเมื่อวาน โอ้ยต้นนี้ยังไม่มีในบ้านเรา ต้นเท่าไหร่อะ เอจะเอาต้นนี้ ต้นนี้สีดำ มันยังไม่มี นี่ดูสิคะเพื่อนๆดู สวยมากเลยค่ะ นี่ นี่นี่นี่ต้นไอ้นี้เยอะมากเลยบ้านเราอะ ดอกดาวกระจายเหรอคะบ้านเราเขาเรียก ดูต้นละสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคนที่นี่ก็ สี่ห้ายี่สิบ คูณเอานะคะ คูณห้าค่ะ เอ๋คูณไม่ถูกแล้ว นู่นนู่นนู่นต้นนั้นสวยมากเลย ตระกูลเหมือนดอกดาวเรืองเลย ดูนะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เอ๋พาเดินเนี่ย เอ๋ถ่ายสั้นๆ แล้วก็จะให้ดูไปเรื่อยๆ อุ้ยต้นในนี้ต้นอะไรอะสวยจังเลย เหมือนต้นในต้นสาคูบ้านเราเลย สาคูที่กินหัวนะคะ ดูสิ ใบเบยคล้ายเลย แต่เป็นดอกไม้นะคะเนี่ย น่าจะเป็นดอกไม้ เอ้า แล้วก็นี่ต้นนี้นี่ ต้นถั่วลันเตา หรือว่าต้นดอกไม้ว่ะ อ๋อ น่าจะเป็นดอกไม้ต้นดอกไม้ที่เขาที่เขาบอกว่าหญ้าตั๊กแตนตระกูลหญ้าตั๊กแตนนะคะ ดูดูดูทางนู้น โอ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวนะพาเดินออกไปต่อนะคะทุกคน